ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่สวยๆ น่าใช้ น่าใช้ ขับดีช่วงล่างปังมาก คันนี้นะคะเป็น Mazda 2 High Connect Sky Active เครื่องยนต์ 1,300 cc รถปี 2019 นะคะ เป็นเบนซินนะทุกคน คันนี้นะคะก็ รถเดิมๆเลย ไมล์วิ่งไปแค่ 70,000 โลนะคะ ถ้าใครนะคะรายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ เพราะคันนี้ผ่อนเพียง 5,999 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับการออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ Mazda 2 High Connect Sky Active นะคะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5 ประตูนะคะ สีแดงสีสวยเลย แดงแบบสปอร์ตนะคะ แดงแบบไม่เขินนะทุกคนค่ะ กระจังหน้า M ปีกนกสวยๆนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ daylight หวานๆมาให้ด้วยนะจ๊ะ ตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ครบชุดเลยทีเดียว ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมนะคะ เป็นล้ออัลลอยค่ะ ยางคุณภาพดีๆมิชลินจัดไว้ให้ 1 ชุดนะคะ เป็นยางปีใหม่นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless ค่ะ กันสาดมีมาให้ครบแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเข้ามาปุ๊บก็จะรีบรีวิวให้ดูเลยทุกคนค่ะนี่ยังแค่ล้างเฉยๆ ยังไม่ได้ทำสปาเลยนะ ยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังกล้องหลังมีมาให้ครบนะคะ และนี่คือ Mazda 2 Sky Active Technology นะคะ เครื่อง 1,300 cc นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ นี่นะคะ ห้องสัมภาระนะคะ ได้กว้างๆเลยนะคะ ได้กว้างๆได้ในส่วนของที่วางยางอะไหล่แม่แรงไว้ให้ครบนะคะ จุของได้เยอะมากๆ แผ่นกั้นโซน ม่านกั้นโซนอยู่ตรงนี้นะคะ ยังอยู่ครบเลย ในส่วนของน็อตเพื่อนๆอยากดูไหม นี่คือรถเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมจ้า โอเคล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ ภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสาร นี่นะคะได้ชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ รับน้ำหนักยืดหยุ่นได้ดีแบบนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวซูมเอาให้ดูนะคะ นี่เลยนะจ๊ะซูมเอาให้ดูกันแล้วนะคะ ได้รถสวยๆนะคะ เป็นเบาะนะคะที่รับน้ำหนักได้ดีเนาะแถมมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะสำหรับที่นั่งของคนขับค่ะ ได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้นะคะ ได้เพดานสะอาดสะอ้านด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเป็นคนขับกันเลยดีกว่านะคะคันนี้เป็นรถปี 2019 ไมล์วิ่งไปแค่ 18,867 โลนะคะ เป็นไมล์แท้ๆเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control อยู่ตรงนี้ รับสายวางสายปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้เลยนะจ๊ะ สวยมากๆเลยนี่กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ช่องแอร์ก็ดีไซน์นะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะของ Mazda เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะมาดูกันต่อนะคะที่คอนโซลเพื่อนขาเรียบง่าย เรียบเก๋แต่หรูมากๆ มีจอ pop-up แบบ touch screen มาให้ สามารถเข้าเชื่อมต่อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM Navigator ก็ได้ด้วยนะคะ ใช้นิ้วจิ้มแบบนี้เลยได้ มาดูในส่วนของกล้องมองหลังกันค่ะ กล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาคมชัดแบบนี้เลย ช่องแอร์นะคะ เย็นฉ่ำๆเลยปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ 2 ดอกเลยทุกคนค่ะ นี่ค่ะช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งช่องเสียบแผ่น CD ก็ยังคงมีให้นะคะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ นี่ค่ะในโซนเกียร์นะคะ สามารถขับแบบสปอร์ตได้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะคือ Control Center สามารถหมุนแล้วก็กด Enter ได้นะคะ เพื่อนๆจะเข้า Navigator ก็สามารถปรับตั้งค่าเปลี่ยนได้กดปุ่ม Home ก็ได้นะคะ จาก Control Center ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในนี้นะคะมี Book Service ติดรถมาให้ รถประวัติดีๆ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะ ม่านบังแดดนะคะ มีกระจกในตัวแบบนี้มาให้ไฟกลางเก๋งด้วยนะคะ สวยมากๆเลยสะอาดสุดๆเลยนะคะคันนี้นี่แค่ล้างเบื้องต้นเท่านั้นเองนะ แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะคะสำหรับใครที่ตามหารถผ่อนเบาๆนะคะคันนี้ผ่อนเพียง 5,999 บาทนะคะ ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ Mazda 2 Sky Active เทคโนโลยีนะคะ ช่วงล่างดีๆ แบบนี้ปี 19 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 70,000 โลนะคะ ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ รีบติดต่อพลอยมาเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ